ตำรวจทำพิธีไล่ผีให้ชาวบ้านครับเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าให้ฟังครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อร้อยตำรวจเอกอภิวัฒน์ถาวรรองสารวัตรสอบสวนสภ.สามเงาจังหวัดตากครับในขณะที่เข้าเวรอยู่วันนั้นมีสองพ่อลูกคู่หนึ่งขึ้นมาที่โรงพักครับมาแจ้งความและให้ตำรวจช่วยเหลือครับเพราะว่าบอกว่าโดนผีตายโหงเข้ามารังควานครับทำงานไม่ได้เลยเพราะว่าอดหลับอดนอนมาทุกคืนมาก่อกวนนอนไม่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังดังกล่าวซึ่งทางคุณพ่อคุณลูกคู่นี้ครับก็ได้ชี้จุดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เห็นครับว่าตรงไหนบ้างที่มีผีมารังควานจากนั้นคุณตำรวจก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าพิธีครับสวดมนต์ท่องคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านไปครับซึ่งคุณตำรวจบอกว่าหลังจากที่ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มีการรีวิวนะครับบอกว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเลยก็ไม่มีผีตายโหงมารังควานเหมือนอย่างที่เคยครับทางนี้นะครับบอกว่าพิธีที่ทำเนี่ยเป็นการศึกษามาจากครูบาอาจารย์เป็นพิธีกรรมของทางภาคเหนือและครั้นที่ประชาชนเนี่ยมาขอร้องเพราะว่าเดือดร้อนจริงๆเนี่ยจะไม่ช่วยเหลือปัดทิ้งก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนครับ